หลังจากที่เราหลง เราก็จะ กลับไปใหม่ ไป นอคนฟากท่าก็ได้ นะเขาหลงน้ำตกห้วยเทิบ <laughs> อ่า เราก็จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ขึ้นได้ไหมเจ้าต้น
ก็ขึ้นได้มั้ง มา
ให้แม่เดินไหม หลงอีกแล้วนะครับ ไปขึ้นไป อ่ะขึ้นไปเลย อ่ะขับขึ้นเนิน นะคะเดี๋ยวแม่เดินขึ้นไปเอา อ่าอันนี้เรามาถึง ห้วยไอ้หน่วย <laughs> พิทักษ์ป่าห้วยเทิบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าน้ำป่าจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบเอ็ด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เออเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ด้วยนะ ข้างบนของ ที่ทำการนะคะ เสียงหอบอีกแล้ว พี่แพลงต้อนตัวสูงๆกับ ลุงเถียนกับดีๆ ไปไหนต่อ เอาถือดีๆมาคุย ต่อ
ตอนนี้นะครับเราถึงเออเราจะไปน้ำตกนะครับ
อ่าถือไปอ่ะป้าถือไปก็ได้อ่ะไปพูดไป
ตอนนี้นะครับ เราอยู่กับลุงเขียนด้วยนะครับ
แล้วก็พากันหลงนะครับ
ใช่ครับตอนแรกครับเราไปทางนู้น เราไม่ได้ถ่าย
อ่าเราดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ โอ้ สวย มี หมาต้อนรับด้วย
เสียงกล้อง ใช่ไหมพ่อเสียงกล้อง
วิ่งไปก่อนระวังเถอะ
พ่อใช่เสียงกล้อง
วันปีใหม่สวัสดีปีใหม่ที่ น้ำตกห้วยเทิบ อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ไม่รอเลยอะ เราจะเดินไปกี่นาที
ประมาณสิบนาที
โอ
ปัด
้
ต่อไปนี้เราจะไปสู่ความเย็น
ไม่เอา
ของน้ำตก
คือจะกลัวผมขอหลับก่อนนะ ถ้าหลับเมื่อไหร่นะดิจะพาจะที่สุดแน่นอน
นี่เดินป่าจริงๆนะดีๆไม่ใช่ป่าเล่นๆเลยนะนะ
ไป คุณอุทยาน
วันนั้นฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอ ตัวหนึ่ง ฉันตอบ เจอสวนไผ่ อันนี้ อันนี้ไผ่อะไรเนี่ยต้นไผ่อะลุงเถียนอันนี้ไผ่อะไร โอ้ยลุงเถียนก็บอกฮู้จัก
จอมปลวกเหรอ ใหญ่เลย
ฉันตอบด้วยความมั่นเข้าอะไรนะ เดี๋ยวพี่เพกไปต่อ มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย เราก็เดินไปนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สิบนาที เดินขึ้นเดินลง ลัดเลาะตาม ป่าไผ่ไป ทางชันมากเลย มี มีปลาปลาภูเขาด้วย โอ้ยชันแท้ ชันจริงๆเลย ต้นเดี๋ยวรอก่อนแม่กลัวลื่น
จอมปลวกเหรอ จอมปลวกด้วย
ต้นเคยมาไหมลูก
นานแล้ว
มากับใครเหรอครับ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ให้แม่จับมือหน่อยโอ้โอ้โอ้ ต้น รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจับมือก่อน ไป ดูทางนะครับต้องอาศัยลูกชาย
ไม่ต้องหรอกมั้งตรงนี้
โอเค โหมีปลาปลาด้วย ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว ถึงแล้วนะคะตอนนี้น้ำแห้งไหลริน มีแต่ โขด แต่ก็มีน้ำของลำธารซึ่งเป็นต้นน้ำตาน้ำ
ยังตามที่มานะนี่แค่มาไม่ถึงเลย
อันนี้ถึงยัง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ต้องไปทางนี้
เหรอ
ลึกป่ะ
เออ
ไป
บ้านบ้านมาถ่ายตรงนี้ดิวิวสวยอยู่
ตรงนี้
อ่านี่เป็นสภาพนะคะ
มีกาแฟฟรีมั้ง
เสียงน้ำ น้ำในลำธาร
สี่ห้า
ไปลูกไป อืม โอ้ไม่ ถ้ามีน้ำ น้ำถ้าจะสวยนะลูกเนาะ ถึงยังวะเนี่ย
ไม่มี ว่า
ไป เสียงน้ำไหลริน ตอนนี้หน้าหนาวแล้วเนาะน้ำก็จะมี ปริมาณเล็กน้อย แต่ก็จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดปี ดูลุงกับหลานเข้าไปนั่ง เด่นเป็นสง่าแล้ว
เอาของต้น
แม่แม่ไปทางนู้น